ส่วนใหญ่แล้วเงินเดือนมันสตาร์ทมากกว่าวิศวะทั่วไปไหมเอาว่าใครๆก็กลัวเออ
เปาเรียนภาคไทยมาตลอด เรากลัวเราไม่เข้าใจคำถามเขา
อืม
เราตอบไม่ได้ภาษา
อืมเต็มสิบให้กี่คะแนน
สิบปีแล้วครับ
หยุดพูดเลยพี่ สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องเรียนต่อไหน
ดี
ดีมาก ถ้าแบบว่าเพื่อนต่อไม่ได้ดูจะไปต่อกันเลยนะ
อ๋อ
วันนี้เรามี guest ในรอบในรอบกี่เดือนท็อป
หก
มากกว่าหกเดือนนะคะก็คือ guest คนแรกของเราแนะนำตัวเลยค่ะ
ก็สวัสดีครับชื่อเปานะครับจบจาก SIIT มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับจบคณะเครื่องกลครับ
มาเริ่มคำถามแรกเปารู้ต้น
เอาเลยเหรอ
แล้วแกจะให้ฉันฟังไหม
อ๋อ โอเค
เปารู้ตัวตอนไหนว่าอยากเข้าวิศวะ
น่าจะตั้งแต่เด็กๆนะเป็นคนที่ชอบรถยนต์ดูรถยนต์ชอบเล่นเกม
จากการอะไร อ่า
อ่าเกมขับรถรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากที่จะทำรถขึ้นมาสักคันหนึ่ง
จริงเหรอแค่แค่เหมือนการแบบการเล่นเกมขับรถมันทำให้เราอยากสร้างรถเลยอะนะ
ใช่ คือเกมแบบ Need for Speed เงี้ยเข้าปุ๊บมันแต่งรถได้เปลี่ยนล้อเปลี่ยนสีเปลี่ยนนู่นนี่นั่นใส่นู่นนี่นั่นออกมาสวยไม่สวยว่ากันอีกทีนึง
อื ม อ๋อก็คือชอบดีไซน์
แต่รู้สึกว่าเอ้ย ใช่เรารู้สึกว่าชอบดีไซน์มันสนุกดีนะการที่เห็นว่าเอ้ยรถเราแต่ละแบบเนี่ยมันไม่สวยบ้างมันสวยบ้างอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเราอยากทำรถ
แล้วรู้ได้ยังไงว่าแบบมันมากถึงขนาดที่เราแบบต้องเรียนต่อทางด้านนี้เลยมันมานั่งคิดแบบสระตะได้ตอนไหนช่วงม
อืม
หกเลยไหม
จริงๆก็ตั้งแต่มต้นเพราะว่าเคยคุยกับพ่อแล้วพ่อบอกเออถ้าอยากทำรถเนี่ยก็น่าจะเป็นวิศวะก็วิทย์คณิตก็เป็นวิชาที่เราก็ทำได้โอเคในระดับหนึ่งทั้งคู่
อ่าโอเค
อ่ะก็เลยโอเคทางนี้ก็ได้อ่ะลุย
พอรู้ว่าอยากเรียนแล้ว
อืม
เตรียมตัวยังไงมั่งก่อนเข้าเว็บไซต์
ก่อนเข้า เอส ไอ เอส ไอ มันคือวิศวะอินเตอร์เนอะ
อืมใช่
มันมีอ่าภาษาอังกฤษที่น่าจะเป็นส่วนสำคัญตอนนั้นไปเริ่มพวกเรียนพิเศษ Applied Physics อ่ะน่าจะรู้จักอยู่
อ่ะ <laughs> ก็คือเรียนฟิสิกส์เพิ่ม
ใช่เรียนฟิสิกส์เพิ่มคณิตแล้วก็ภาษาอังกฤษ
อ๋อก็คือสามที่เพราะว่าถ้าถ้าคนอยากเรียนวิศวะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะแบบฟิสิกส์กับคณิตอย่างเดียวเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ต้องเพิ่มภาษาอังกฤษมาด้วยเพราะว่าด้วยความที่เป็นเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมเราจะเรียนอินเตอร์
อ่าใช่ อ่าใช่ รู้ในระดับหนึ่งแต่คือที่บ้านเปาพ่อจะบอกเสมอว่าภาษาอังกฤษกับเลขอ่ะต้องได้ภาษาอันอื่นเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะแต่ว่าก็ภาษาอังกฤษกับเลขเนี่ยอันเนี้ยสำคัญเพราะอย่างน้อยไปไหนไม่ได้อะเราพูดภาษาอังกฤษได้หรือว่า
หรือว่าเรียนเผื่อไว้ก่อน อืม มี vision นะ
เลขค้าขายก็คิดเลขได้มันก็คือ สองอย่างเนี้ยถ้าได้มันก็อยู่ได้อะ
ก็คือครั้งหน้าเดี๋ยวนัด
ประมาณนั้น
schedule สัมภาษณ์พ่อ
สัมภาษณ์พ่ออ่ะใช่ใช่
ผู้ปกครองต้องดูนะคะมี vision มากแล้วโอเคพอเราเรียนเราเรียนสามวิชาเนาะอ่านหนังสือเยอะไหมตอนนั้น
ประมาณนั้น อืม ที่ผมบอกว่าพ่อบอกเขาให้เน้นอะคือเขาแกก็จะเน้นมาตั้งแต่เด็กเลย
อืม
ก็ให้ว่างๆเสาร์อาทิตย์อ่ะเอาเป็นสักเล่มหนึ่งไปนั่งอ่านสักบทนั่งทำสักบทหนึ่ง
อืม
ไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่าเออมันก็เริ่มชินไปเรื่อยๆแล้วมาเรียนที่โรงเรียนมันก็ได้เลขแกก็โยนหนังสือเลขมาสักเล่มหนึ่งอ่ะลองทำดูบทหนึ่งสองบทพวกนี้พอสองอันเนี้ยมันทำมาในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยพอไปเรียนปุ๊บมันก็ไม่ต้องเน้นมาก ก็จะเป็นเน้นที่ฟิสิกส์เป็นหลักใช่
ฟิสิกส์กับเลขใช่สำคัญตรงสองวิชานี้เนาะ
อืม
แล้วทำไมต้องเป็น SIIT ธรรมศาสตร์เพราะว่าถ้าสมมติว่าลองคิดว่าวิศวะอินเตอร์เนี่ยมันที่ไหนก็ได้เลยนะ
ที่รู้สึกว่า เอส ไอ เนี่ยมันน่าจะ work สองวิศวะอินเตอร์คือเขาก็เปิดมานานพอสมควรแล้วตอนแรกเล็งบางมดแต่ว่าบางมดอินเตอร์เหมือนกันเครื่องกลอินเตอร์แล้วก็มีจุฬาอินเตอร์
แคนดิเดต อินเตอร์เหมือนกันปะ อ่า
วิศวะจุฬาที่เป็นเครื่องยานยนต์โดยตรงเลย
ดูตรงสายนะ
อ่าอันนั้นอันนั้นเล็งไว้เลยไม่ได้อันนั้นคือไม่ไม่ไม่เอาคณะอื่นของจุฬานะเอาอันนั้นเดียวเราไม่ได้
อ่า อ๋อ
อ่ะ
โอเคตรงดี
แล้วก็มีเกษตรอินเตอร์วิศวะเครื่องกลเหมือนกันแล้วก็
อืม
เอส ไอ ทีนี้อ่ะด้วยความที่จุฬาเราไม่ได้บางมดกับเกษตรเนี่ยถ้าเทียบกันเขาก็เป็นวิศวะที่ดีนะทั้งคู่เป็นวิศวะที่ค่อนข้างเก่งเลยแหละใช่แต่พอในแง่ของภาษาอังกฤษเนี่ย
ใช่ใช่ถูกต้องมีชื่อเสียง อ่าถูกถูก
SIIT คือ International Institute
อืม
โดยตรงก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยเขาเปิดมานานกว่าเราก็เลยรู้สึกว่าภาษาอังกฤษตรงเนี้ยมันน่าจะได้เปรียบกว่าสองที่นั้น
ที่จริงจริงๆตอนนั้นแกหาข้อมูลขนาดนี้เลยเหรอ
ก็เลยเลือกตรงนี้ ก็ทั้งเปาทั้งพ่อก็แกก็ช่วยดูด้วยว่าที่ไหนประวัติความเป็นมาอะไรคืออย่างเปาก็จะเลือกแค่ว่าที่เนี้ยมีคณะที่อยากเรียนไหมด้วยความที่เรายังเด็กแต่ว่าพ่อจะช่วยดูว่า
อืม อืม
background ที่มาของแต่ละมหาลัยอ่ะเขาเป็นยังไงบ้างประมาณนั้น
อุ้ยดีก็คือพ่อช่วยเลือกแต่สุดท้ายคนที่ตัดสินใจ
อ่าใช่
final ก็คือเราถูกไหม
เมื่อคือเราใช่
อุ้ยดีเดี๋ยวนัดวันสัมภาษณ์พ่อนะวันที่เก้า
ได้ครับได้
ไม่มีคณะสำรอง
อ่าใช่ อ่าตอนแรกอ่ะเปาได้บางมดอินเตอร์ไว้ด้วย
อืม
ทีนี้ถ้าสมมุติมันไม่ได้ที่เนี่ยเราก็ยังมีบางมดอยู่
อ่าก็คือเราเลือกจากในที่ที่เราติดนั่นแหละถูกไหมแล้วถ้าเข้ามาปีหนึ่ง
อ่าใช่
culture shock อะไรมั่งคือมันมันเปลี่ยนทั้งแบบว่าจากที่ตอนแรกเรียนมัธยมเนาะมันจะมีความแบบ
อ่า
คนเอามาป้อนให้หมายถึงว่าแบบความเราไม่ต้องพยายามขวนขวายเข้ามาปีหนึ่งยากไหมกับการปรับตัวแล้วสิ่งสำคัญเลยคือเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเป็นอินเตอร์ทั้งหมดเป็นยังไงบ้าง
อ่าใช่ เข้ามาปีหนึ่งความกลัวแรกของเราก่อนเลยเปาเรียนภาคไทยมาตลอด
เอาว่าใครๆก็กลัวเออ
เรากลัวว่าเอ้ยโจทย์ข้อเนี้ยมันต้องการอะไรมันจะให้เราตอบอะไรเรากลัวเราไม่เข้าใจ wording ของเขาเราไม่กลัวเรากลัวเราไม่เข้าใจคำถามเขา
อืม อืม
เราตอบไม่ได้อันนี้คือที่เรากลัวแต่พอนั่งไปถึงเวลาที่เราดูโจทย์จริงๆแล้วพอเรานั่งอ่านโจทย์เนี่ยด้วยความที่อันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งวิธีเตรียมตัวคือเปาอ่านหนังสือ เอส เอเอส
อื
เอ ทีที่เป็นภาษาอังกฤษเลขฟิสิกส์ภาษาอังกฤษพวกเนี้ย
ม มันเหมือนเราได้ warm มาก่อนแล้วส่วนหนึ่งถูกไหม
อ่าใช่ มันเหมือนเรา warm มาก่อนแล้วส่วนหนึ่งแล้วพอเรามาเห็นโจทย์ที่เขาเขียนคำพูดคล้ายๆกันเนี่ยอ่ะเราก็รู้แล้วว่าเขาต้องการอะไร
อื
มันก็จะไม่ได้ช็อกขนาดนั้นแต่ถามว่ายังช็อกอยู่ไหมก็ยังช็อกอยู่ในระดับหนึ่งว่าการฟังทุกอย่างเขาเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
ม ใช่ใช่
แล้วเรายังไม่เคย warm หูมา อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอืม
อืม แต่เห็นได้ข่าวว่าเอสไอเขาบังคับเรียนภาษาอังกฤษนี่ใช่ปะ
อ่าใช่
ยังไงบ้าง
ก็อย่างของเปาสอบตรงเข้า เอส ไอ มามันก็จะเป็นเขาจะมีให้เลือกเรียนซัมเมอร์
อืม
เป็นภาษาอังกฤษหนึ่งอะไรหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองใช่ของเปาก็จะเขาจะให้เลือกเรียนเจ็ดหนึ่งได้เลยแต่เป็นซัมเมอร์ถ้าคุณไม่เรียนคุณก็แค่ไปเรียนตอนเปิดเทอมเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแต่ถ้าคุณเรียนเจ็ดหนึ่งมาก่อนเปิดเทอมคุณก็เจ็ดสองเลย
อ๋อก็คือก็คืออย่างน้อยๆอ่ะยังไงก็ต้องมีภาษาอังกฤษพื้นฐานคือเขาสอนอยู่แล้วถูกไหมฉะนั้นคนที่จะเข้าเอสไอก็ไม่ต้องกลัวขนาดนั้น
อืม อ่าใช่ ใช่ อ่าใช่ไม่ต้องกลัวขนาดนั้น
แล้วในแง่วิชาการอ่ะเป็นไงมั่งเพราะว่าเอสไอเข้ามาเรา
อืม
เรายังไม่ได้เลือกภาคถูกไหม
อืมใช่ปีแรกเราจะยังไม่ได้เลือกภาคเขาจะเป็นมันจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราเรียนมัธยมปลายอีกรอบนึง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
feeling ของเรารู้สึกอย่างนั้นเหมือนกับเราเรียนเขาจะมีทั้งอ่าเลขอังกฤษฟิสิกส์เคมีชีวะ
โอเค เป็นยังไง วิศวะเครื่องกลนะทำไมถึงมีชีวะวะ
งงอะไรชีวะ ใช่ เพราะว่าปีแรกเนี่ยทุกคนจะเรียนคล้ายๆกันในวิศวะจะเรียนเหมือนเหมือนกัน
อ๋อเพื่อที่จะปีสองอ่ะ
เพื่อที่ปีสองเราจะไปแยกภาคกันเอาเองทีหลังว่าแต่ละคนถนัดอะไรยังไงเขาจะปูมาให้ก่อน
อ๋อ เอางั้นอย่างเงี้ยแสดงว่าคนที่สมอ่ะสมมติว่าเปาอยากเข้าเครื่องกลใช่ไหมมันไม่มีเคมีกับชีวะอยู่แล้วสองวิชาเนี้ยมันจะฉุดเกรดเราไหม
อืม ก็ฉุด
ฉุด
ฉุด
<laughs> ถูกแล้ว
ทิ้งไม่ได้ <laughs> สุดแล้วคือทิ้งไม่ได้เหมือนกันอืม
และสังคมเพื่อนอะแบบว่าด้วยความที่เรียนอินเตอร์เนาะมันไม่แปลกที่แบบอุ๊ยคนนี้บ้านรวยมาเขาจะหยิ่งหรือเปล่าเขาจะอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยมันขนาดนั้นไหม
อ่า มันไม่ขนาดนั้นเพราะว่าหลายคนคือเขาเรียกว่ามันค่อนข้าง vary อะว่าเพื่อนคนอ่ะคนหนึ่งก็มีคนหนึ่งก็กลางๆเราก็ไม่ได้มีขนาดนั้นก็อยู่ในกลางๆทั่วไปก็มีเพื่อนในหลายเลเวลมันรวมด้วยกัน
อืม แล้วเขาจะแบบเขาจะแบ่งชนชั้นไหมเขาจะแบบเฮ้ยกันไม่ได้ฉันไม่คุยด้วย
ก็ไม่นะ ไม่ไม่มีอย่างนั้น ที เอส ไอไม่มีที่สัมผัสมาคือไม่มีเลยเพื่อนเบาในภาคก็คือทุกคนก็รักกันดี
อืม โอเคก็ไม่ต้องกลัวเรื่องนี้ทีนี้ปีสองปีสามล่ะการเรียนเพราะว่าโอเคปีหนึ่งปรับพื้นฐานเนาะยังยังชิวๆสบายๆอยู่พอปีสองปีสามมาเริ่มเข้าวิชาภาคจริงจังละเป็นไงบ้าง
ใช่ ไม่ต้องห่วง อืม อ่ะ อันนี้เขาจะช็อกอีกช็อตหนึ่ง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
พอเป็น วิชาภาคจริงจังเอาแล้วพอขึ้นปีสองเราอาจจะด้วยความที่มาอยู่หอ
อ่า
การโฟกัสของเราเริ่ม drop ลงจากปีหนึ่งอ่ะมันเริ่มมี
เฮ้ย attract to
attractive อะไรต่างๆ
เช่น
ที่ทำให้เราพูดได้ไหมครับ
<laughs> พูดโดยพี่จี้อ่ะพูดมา
ร้านเกม
ร้าน
เครื่องดื่ม
โอเค
อ่าเตะบอลเพื่อนอ่าสังคมรวมๆกันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ย
เพื่อนเตะบอลสังคม ค่อยเขว
ค่อยเขวอ่าใช่
แต่ถามว่า
แต่ก็ส่วนหนึ่งก็ตัวเราเองด้วยที่เราก็ไม่ได้ห้ามตัวเองอ่าเราก็ปล่อยตัวเองไป
อ่า แล้วแล้วสิ่งนั้นนะการเที่ยวการอยู่กับเพื่อนการมีสังคมมันดีไหมในความคิดเรา
ดีนะเพราะว่ามันมันดีมันทั้งดีทั้งไม่ดีอ่าโอเคถ้าเราจัดการเวลาได้ดีรับผิดชอบตัวเองได้มันก็โอ้เคเพราะไปกับเพื่อนมันก็มีได้เจออะไรใหม่ๆได้คุยได้เล่น
อืมอืมอืม รับผิดชอบตัวเองได อ่าใช่ เพราะว่าสังคมมหาลัยไม่ว่าจะเป็นภาคปกติหรือว่าอินเตอร์เนาะเขาก็ช่วยกันเรียนใช่ไหมเป็นอย่างนั้นเลยไหม
อินเตอร์อ่ะ อ่าใช่เราช่วยกันเรียนอย่างเปาก็ถ้าตอนปีสองปีสามพออยู่ภาคมันก็จะมีคนที่เขาถนัดวิชานี้คนที่ไม่ถนัดคนที่ถนัดวิชาอื่น
อืม
ก็เราก็จะไปกลุ่มเกาะกลุ่มเหรอเรียนกับเขา
อ๋อมันจะมีหัวถูกไหมคนที่เก่งวิชานี้ทุกคนก็จะมากรูไว้อยู่ตรงนี้อ๋อตรง
ใช่มันจะมีคนหนึ่งที่เก่งอ่าตัวความหวัง อ่าตัวความหวัง
ตรงเอามาหมู่บ้าน
ใช่
โอเค
ซึ่งมันก็ทำให้โอเคในวิชาที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีโอกาสที่ไป catch up
อื
ไปตาม
มตามให้ทันเพื่อนเหมือนเพื่อนช่วยติวด้วยก็คือไม่ทิ้งกันว่าง่าย
ให้ทันเพื่อน อ่าใช่ ก็ประมาณนั้น
แล้วฝึกงานนะที่เอไซบังคับฝึกงานไหม
ถ้าจะไม่ผิดบังคับนะแต่
บังคับฝึกงานเนาะวิศวะ
คำว่าวิศวะเครื่องกลบังคับแต่เข้าใจว่าน่าจะทุกภาคน่าจะเหมือนกันต้องฝึกงานเหมือนกัน
แล้วตอนนั้นป้าฝึกที่ไหน
ตอนนั้นฝึกที่ เอ เอ เอส Auto Service ก็ Porsche ที่ดอนเมือง
อื
ศูนย์บริการ Porsche
มเป็นไงบ้างตอนนั้นเราได้ทำงานไหมเพราะส่วนใหญ่เด็กฝึกงานถ้าไปทำงานบริษัทใหญ่ๆเขาจะแบบไม่ค่อยให้เราทำอะไรเท่าไหร่เนาะ
ก็ ที่นี่เขาค่อนข้างเปิดโอกาสให้เราได้ลองทำนะเพราะอ่ะอย่างศูนย์บริการรถยนต์ก็คือทั่วไปก็เป็นเรื่องของ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คโค้ดอ่ะรถเสียเข้ามาดูว่าเป็นอะไรแก้ไขปัญหากันไม่ได้เป็นคนที่
อืม
lead อะไรหรอกเราก็ไปช่วย support เขาไปช่วยเช็คเครื่องมือหยิบเครื่องมือให้
แล้วถ้าย้อนกลับไปอะรู้สึกว่าการฝึกงานครั้งเนี้ยคุ้มค่าไหม
คุ้ม เพราะเพราะว่าเอาจริงเพราะว่าทุกการฝึกงานมันคุ้มหมดเพราะว่ามันเป็นเวลาตอนที่เราเรียนอ่ะเราก็ไม่ได้มีโอกาสที่ได้ทำงานจริง
เพราะอะไร อืมถูกถูกใช่มันทฤษฎีอย่างเดียวมันอยู่แค่ในหัวเนาะ
ๆอ่ามันเป็นทฤษฎีใช่อย่างเช่นอ่ะเรารู้วิธี static พวกขัน torque
อ่าใช่
แรงบิดอ่ะ torque พอถึงเวลาจริงปุ๊บอ่ะเรารู้แค่เราคำนวณได้นะ
ถูก
แต่พอถึงเวลาไปประกอบรถจริงๆอ่ะเรารู้แล้วมันทำงานยังไงเราเห็นภาพการทำงานของมันเรารู้ว่าเครื่องมือแบบเนี้ยมันทำงานอย่างนี้
มันเหมือนเราได้เอาสิ่งที่อยู่ในหัวเราอะมาถ่ายทอดออกมาเป็นภาพจริงๆเนาะเป็นประสบการณ์จริง
ใช่ ใช่ถ้ามันเป็นได้เจอการฝึกงานที่ตรงสายแล้วก็มีสถานที่ที่เขาแบบ support
ๆอืม
ผลักดันเราอ่ะมันก็มีโอกาสที่ดีแล้วก็เป็นประสบการณ์ด้วยนะว่าเอ้ยเราได้ทำรถโอเคตรงสายกับที่เราต้องการอีกไปช็อตหนึ่งใช่ไหม
อืม เออใช่ใช่ใช่แล้วตอนนี้ป้อทำงานอะไรอยู่ปัจจุบัน
เออ ก็ตอนนี้อยู่บริษัทรถยนต์เป็น design engineer ของพวกออกแบบชิ้นส่วนรถยนต์อุปกรณ์รถยนต์ต่างๆก็พวกช่วงล่างระบบถ้อยเสียพวกนี้
Wow. ดีไซน์ยังไงมั่งหน้าหน้าที่เราลองอธิบายงาน
หน้าที่เราคือเราจะดูแลชิ้นส่วนรถยนต์ที่เราอ่ะรถหนึ่งคันอ่ะมันประกอบด้วยหลายชิ้นส่วนหลาย system เนาะ
ใช่ใช่เยอะมากเป็นร้อย
ทีนี้พอเราได้ part ตัวนี้มาเนี่ยโอเคเราหลักๆก็คือเราก็ต้องดูว่า part ที่เราได้มาเนี่ยการไปประกอบกับรถยนต์เนี่ยมันโอเคหรือเปล่า
พอดีไหม
พอดีไหมมีปัญหาไหมเสียงดังอ่ะเช่นขับไปก็แก๊กเสียงดังอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืมต้องคอยคุมทั้งหมดเลยนะ
ก็ต้องคอยดูแลให้เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะมันไปถึงมือลูกค้าได้อย่างแบบโอเคและปลอดภัยเพราะรถยนต์นะมันเป็น safety
มันใช่มันมันแล้วมันต้องละเอียดมันมันพลาดไม่ได้ผิดพลาดไม่ได้แล้วพอถามทางด้านเงินเดือนมาดีกว่า
ใช่ อ่าใช่ อ่ะ
พอแน่นอนคือพอเราจบวิศวะมาเนี่ยเงินเดือนอาจจะ standard standard ประมาณนี้แต่ว่าจบอินเตอร์ด้วยส่วนใหญ่แล้วเงินเดือนมันสตาร์ทมากกว่าวิศวะทั่วไปไหม
ถ้าความเข้าใจเปาภาพรวมที่เคยสังเกตทั้งตัวเราเองเพื่อนเราเพื่อนคนอื่นสังคมรอบข้างก็มากกว่า
อืมใช่สังคมรอบข้าง
อย่างในในแม้กระทั่งในสถานที่ทำงานเดียวกันอ่ะเรารู้สึกว่าเอ้ยเท่าที่รู้มาก็มันก็มีความแตกต่างกันอยู่
อะไรเป็นตัวที่ทำให้มันมากกว่า
ภาษา
อืมแสดงว่าตัวเนี้ย
ภาษาใช่
สำคัญมากสมมตินะสมมติเล่นๆว่าถ้าเปาจบวิศวะอินเตอร์มากับเขาจบวิศวะธรรมดาภาคปกติมาแต่ว่าระดับภาษาเราเท่ากันสมมติไปสอบมาแล้วผลมาเท่ากันเลยเรามีโอกาสที่จะได้เงินเดือนเท่ากันไหม
อืม เพราะว่าถ้ามีผลสอบอะน่าจะได้ใกล้เคียงกันแต่ว่าทีเนี้ยชื่อของการมีคำว่าอินเตอร์ติดต่อท้ายเนี่ย
อืม อื
มันอาจจะทำให้เอ้ยคนหนึ่งที่โอเคคุณจบภาคไทยมาคือภาคไทยก็มีคนเก่งอังกฤษนะ
ม ใช่
หลายคนก็เก่งอังกฤษจบภาคไทยมาสอบได้คะแนนเท่านี้ เอช อาร์ ที่เขาคัดเลือกเราเขาเห็นว่าเอ้ยคนนี้ภาคไทยนะ กับคนนี้ภาคอังกฤษนะแล้วการเรียนการสอนเขาอ่ะอาจจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นภาษาอังกฤษมาตลอด
อืมใช่ใช่
การปรับตัวเข้ากับภาษาอังกฤษในการทำงานอาจจะทำได้ดีกว่าทำได้เร็วกว่าอันนี้น่าจะเป็นมุมมองที่จะมีผล
อืม จริงๆมันไม่ใช่แค่มุมมองของเปานะ
ที่เขาตัดสินใจ อืม
คือมันมีคนที่ทำผลวิจัยออกมาเลยนะว่าคนที่เรียนอินเตอร์มีโอกาสที่จะได้เงินเดือนมากกว่าภาคปกติอะประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ประมาณนั้นแต่ก็ต้อง
ถือว่าคุณพ่อมี vision
วิชันสัมภาษณ์ไหมครับเดี๋ยวนับวันให้
<laughs> และโดยรวมปัจจุบันวิศวะเครื่องกลธรรมศาสตร์อินเตอร์นานาชาติสิรินธรเต็มสิบให้กี่คะแนน
ส่วนตัวบอกให้เก้า
ที่ได้ถึงเก้าเพราะอะไรเอาข้อดีก่อนละกันที่มันได้ถึงเก้า
หนึ่งคือ facility พวกสภาพแวดล้อมการเรียน
อืม
ห้องแลบต่างๆมันค่อนข้างครบคือไม่ใช่แค่ภาคเครื่องกลอย่างเดียวมีทั้งภาคไฟฟ้าภาคเคมีแลบค่อนข้างเยอะ
มันมันครบครบยังไงแบบว่าแลบแลบมันมากถึงขนาดไหนที่เรารู้สึกว่าแบบพุ้ยประทับใจ
ก็มันมันมีครบทุกอย่างที่วิศวะหนึ่งคนอ่ะควรจะต้องรู้การเชื่อมการแลบไฟฟ้าไฟฟ้ากำลัง
มีเครื่องยนต์
คอมพิวเตอร์พวก test เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัวเล็กๆให้เราได้ลองดูว่าไอการทำงานเบรกต่างๆเป็นยังไงให้เราได้เห็นบ้างแลบเคมีอันนี้ไม่เคยเห็นเป็นส่วนตัวแต่ก็มี
อืม อืม
support วิศวะเคมีเหมือนกัน เครื่องกลอ่ะ
แล้วอย่างอื่นอ่ะนอกจาก
วิศวะคอม
นอกจากการ support ที่ดีมีอะไรอีก
บรรยากาศการเรียนเพราะอันนี้น่าจะสำคัญที่สุด
ทำไมยังไงต่างต่างกันยังไง
ของเด็กคนหนึ่งเพราะบรรยากาศการเรียนรู้สึกว่าที่เนี่ยหลายคนอาจจะนึกว่า เอส ไอ สังคมน่าจะต้องแบบ
รวยรวยหรูหรู
รวยๆหรูๆเนอะแต่ก็ที่นี่เราเข้ามาเราก็ไม่รู้สึกอย่างนั้นก็รู้สึกว่าเอ้ยทุกคนก็เป็นเพื่อนที่ดี ต่อกันได้
อืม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 
แล้วก็นอกจากนี้คือก็ไม่ใช่แค่ว่าถ้าสมมติไปเห็นค่าเทอมอาจจะรู้สึกว่าเออราคาค่าเทอมมันค่อนข้างเนี่ยสูงในระดับหนึ่งเขาก็มีทุนให้
อ่าใช่ใช่เอสไอมีทุนเยอะมาก
ใช่เขามีทุนให้ ทุนเยอะมากอ่า
อืม
แล้วก็เป็นทุนที่ถ้าสมมุติว่ามันบางทีทุนเนี่ยบางทีมันต้องเข้าตั้งแต่ปีหนึ่งแต่ เอส ไอ เราเข้าใจว่าปีสองปีสามถ้าคุณเกรดถึง
ก็ขอทุนได้เหมือนกัน
คุณก็ขอทุนได้เหมือนกัน
แล้วมันก็จะมีทุนหลายแบบมากนี่เท่าที่เคยดูนะเหมือนกับแบบมีทั้งช่วยนิดนึงช่วยครึ่งนึงหรือช่วยทั้งหมดเลยอาจจะ
อ่าใช่ อ่าใช่ใช่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเจ็ดสิบห้าร้อยอะไรเงี้ย
แล้วที่หักไปคะแนนหนึ่งอ่ะเพราะหักอะไร
ที่หักไปคะแนนหนึ่งรู้สึกว่าณตอนนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวหลักสูตรเราเปารู้สึกว่าอ่ะตอนวิชาบางวิชาเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นแบบนี้นะน่าจะได้ลงลึกความเข้าใจของเด็กมัธยมที่มีต่อการเรียนมหาลัยเรารู้สึกว่ามันควรจะต้องดีฟเข้าไปแหละ
อืม อืมอืมอืมใช่
ควรจะต้องเป็นภาพลึกเช่นแบบเครื่องยนต์คุณเราจะไม่ได้เรียนแบบรถยนต์ธรรมดาแล้วอาจจะต้องเป็นแบบการทำงานของลูกสูบไดโน่อะไรที่มันค่อนข้างเจาะลึกเข้าไปแต่ของบางวิชาเนี่ยมันยังไม่ขนาดนั้นแต่คิดว่าหลักสูตรเขา facility เขาก็น่าจะต้องพัฒนาเรื่อยๆแหละตามเวลาที่มันผ่านไปแล้ววันนี้อาจจะดีกว่าตอนนั้น
ซึ่งก็น่าจะดีกว่าเนาะ
ซึ่งน่าจะดีกว่า
เพราะว่าเวลามันอีกแล้ว <laughs> หยุดพูดเลยพี่
สิบปีแล้วครับ
แล้วถ้าจะให้แนะนำน้องๆอ่ะที่อยากเข้าคณะนี้สาขานี้เลยหรือว่าเอาแค่อยากเข้า เอส ไอ ก็ได้อยากแนะนำว่าอะไรหรือว่ารู้สึกว่าอุ้ยตอนนั้นพลาดไปแล้วไม่น่าเลยหรือว่าแบบเอ้ยรู้งี้เรียนอันนี้เพิ่มดีกว่าทำอันนี้เพิ่มดีกว่า
ถ้าอยากเข้า เอส ไอ เอาจริงๆไม่ใช่แค่ เอส ไอ นะวิศวะอินเตอร์รู้สึกว่าภาษาอังกฤษอ่ะน่าจะสำคัญที่สุดคือไม่ใช่ว่าที่มหาลัยจะไม่มี support เรานะ
อืมอืม
แต่ถ้าภาษาอังกฤษเราไม่ได้ตั้งแต่ต้นหรือว่าไม่ดีตั้งแต่ต้นแล้วเราไม่พยายามไปด้วยอ่ะมันจะทำให้การเรียนตรงเนี้ยมันลำบาก
อืม
เพราะว่าภาพรวมอาจารย์การพูดถึงจะเป็นอาจารย์ภาษาไทยอ่ะเราไปคุยหลังทีหลังก็ได้แต่ว่านักการเรียนการสอนปัจจุบันเนี่ยที่เราต้องเรียนกับเพื่อนมันคือภาษาอังกฤษแบบฝึกหัดข้อสอบทุกอย่างมันคือภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ขวนขวายกับมันเนี่ยมันจะทำให้เราเรียนลำบากขึ้นตรงนี้
อืม
ก็น่าจะเป็นจุดที่น่าจะแนะนำให้คนที่อยากจะเรียนวิศวะอินเตอร์
เตรียมภาษาอังกฤษ
ภาคอินเตอร์เตรียมภาษาอังกฤษตัวเองก่อนส่วนวิชาเลขวิชาอื่นๆอ่ะพอรู้สึกว่ามันเป็นวิชาที่มันพัฒนาต่อได้
อ่าใช่ใช่
อ่าใช่เป็นวิชาที่ถ้ามันมีสูตรเราเข้าใจสูตรมันจบ
อืม
มันไปต่อได้ง่ายแต่ภาษาอังกฤษอ่ะมันเป็นวิชาที่มันต้องใช้ต้องใช้เวลาต้องใช้การฝึกต้องพูดต้องอยู่กับมัน
อืมใช่ใช่มันใช้เวลานานกว่าวิชาอื่นๆเนาะ
อืม อ่าใช่ ถ้าเรียนรู้ได้ตั้งแต่เด็กเนี่ยมันจะเป็นได้เปรียบ
ใช่มันจะมันจะไปต่อได้เร็วกว่าคนที่เริ่มช้าแต่ถามว่าตอนนี้เริ่มได้ไหมก็ยังเริ่มทันอยู่นะคะ
อ่าใช่ อ่าใช่ เริ่มทันทันรู้สึก
เพราะว่าตอนนี้เราอายุน้อยที่สุดแล้วแหละในชีวิต
อ่าใช่
ประมาณนี้นะคะสำหรับวิศวะเครื่องกล เอส ไอ ไอ ที ธรรมศาสตร์ใช่ป่ะใช่ใช่นามสกุลธรรมศาสตร์ด้วยไหม
อ่าใช่ S สิรินธร International Institute of Technology
อินธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์ University อ่า
ตั้งอยู่ในธรรมศาสตร์
ใช่อยู่ในธรรมศาสตร์
ใครที่มีคำถามเพิ่มเติมอยากถามพี่เปาเนี่ยก็ทักมาในช่องทางเพจได้นะคะถ้าตอบได้ก็จะตอบให้นะคะแล้วก็ฝากน้องทุกคนกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆที่
อ่า ติดกระดิ่งเลยนะ
subscribe กระดิ่ง
กระดิ่ง subscribe ใช่ไหม
ใช่
อ่ากดให้ครบนะทุกคน
บ๊ายบายค่ะ
<laughs>